เจ้ามานั่งทางนี้ไหม
มันหูจักว่าทีมันอยู่หม่องใด
ดีครับ ขึ้นรถแล้วกูมักมาดตัว
อืมมาดมาดกันขึ้นรถ
ขึ้นรถกับจิมาดจักหน้อยแน่แต่ตาจังไหนวะเมื่อวานก็หาหมอกเขาเกียร์บ่เป็นอืมห่วยมึงก็เฝ้านั่นขึ้นแต่แบงนั่งแล้วบ่โยง นั่งละติ
เออมา
แต่ตาจังไหนโยง เอาวันตัวน่ะ
เด้ป่าเดี๋ยวไปเที่ยวกูเด้พอแล้ว
วัน
มือแดงพี่จะไปข้างนอกขึ้นขึ้นมาหนาพระลังนาพระหนาไปอีกแล้ว
วันจมมา วันมาขึ้นรถมาวันจิกลับให้วัน วันมาเบิงข่อยโก้ปะมาเบิงข่อยมาดขึ้นอย่างนี้เฮ้ยวันมาอีหลีวะ
น้ำนาพระล่างที่ออกข้างนอกกันอีกแล้วกูกับกับแม่นี่ปวดแล้ว
อุ้ย
เจ้าจะไปไหนลูก
ชีวิตติดกาแฟ
เจ้าจะไปไหน
อิไปทางนอก
เอาบ๊ายบายขอมือก่อนถ้าจะไปข้างนอก
บอ
สวัสดีครับก่อนขอมือหน่อยค่ะ
อืม มึงอย่ามาใกล้
โอ้ตายไงแมวมือหนี
อันไง
อย่ามาใกล้ขึ้นมากันเถอะ
รถเนี่ยนะ
กันไปกันขึ้นมาอย่ามาเบ้าหลาย
ไปขี่รถละท่า
เอาไปได้เลยครับเองบ่เอาแบงคืน
แมน เจ้าจะขับเหรอ
เออ
เจ้าขับไม่เป็นเลย เจ้าเข้าเกียร์ยังไม่เป็นเลย
โอ้ยนั่งคุยเรื่อยเลยเว้ย
ขับเป็นเบิ้ลละกูนะ
หาไงคือหยังนี่
ตาตาตอกูฮอน
หมดแมงบอกกูหนาวก็โดน
อืมเจ้าไปนั่งข้างหลังเป็นเพื่อนยายสิ เจ้า เอาบางนี่ขึ้นรถมามีหูว่ากูจะไปนั่งทางนั้นเฮ้ยอยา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 นั่งทางนี้แหละ เออ อืม เกือบได้แล่นแล้วตัวนี้ แบ่ง
ไม่เห็นหยังพูดไปเลย
อืมสตาร์ทต่อเดี๋ยว แบ่งมันมึงขี่รถไปนะ มึงจอดตักใต้วัดนี่กูได้เด้อ กูจะเยาะเย่เล่า
ได้ไปเที่ยว
อืม เออกูได้ไปเที่ยววันเดี๋ยวอยู่บ้าน เอาบีบแจแม่แม่งบีบแจวันคือบ่หันวะอืม
เปิดกระจกให้คุณได้ไหม
แบ่งไปปกระจก กูจะเยาะเย่วัน แบ่งกูจะเยาะเย่วันเปิดจกแบ่งเปิดจกเปิดจกเอ้
ระวังโดดออก
บ่โดดดอก
เจ้า
วันอ่าคือได้ยางวะ
อ่าคือนั่งรอเถอะวะ
อย่ามาบ่ายเออคือได้ยางเออไปกันเด้อ
ตายไงเนาะ
หาไงดิ
จับไปเด้อเสียกเด้อ
อืม
ปล่อยซุ่มนั่นออกมาเป็นไรอยู่บ้าน
อย่ายงบ่
ยังว่าอย่ามาบ่ายอย่ามาแตง
เอาขึ้นมา
กลับมาเกินเสียกจับไปแน่ลำนี่ลงโดดเด้วขึ้นอีกแน่นี่
อย่ามาแตง
เออไปโลดไปโลด
ไม่หยุ่งยังเลยนี่
บ่เอาขึ้นจักหน่อยนะอย่าเห็นหมาข้างนอก
โอ้ยอยากไร
บ่ เห็นว่าเขามีเสียกอยู่เนี่ย
อย่ามาแตงอย่ามาแตง
เสียกยังที่บ่ได้จับแม่
ไปย่างไปใส่กับไปอุ้ยอย่ามาไก่อย่ามันอุ้ย
เออ โอ้ยมันอย่างน้ำมัน
วุ่นวายเว้ย
อันเห็นหมาข้างนอกเห็นบ่นั่น
ยามัน
อืมโอ้
เอาอย่าปิดห่วย
วันคือทาไงเหรอวะ
อย่าปิดเห็นบ่ปิดให้หยังแบ่งมันมา
กูเหรอ อหย่าง
อุ้ยอีน้อย
อีน้อยๆ
เปิดผ้าเลี้ยงมาขันมันหัวเลยยายบ้านถึงทั้งเยี่ยมนี่มาอยู่นี่
ไหนอีดีนะ
เดี๋ยวยายมาลูกมาเห็นมาเขาจ้างขึ้นรถ
ทำไมไม่เอายายไปด้วยล่ะ
คือบอกไปน้ำบ่
ยายก็อยากออกไปเที่ยวขึ้นรถกับเขา
ยายมาลูกเดี๋ยวยายมา เดี๋ยวยายมาลูกเดี๋ยวยายมาเดี๋ยวยายมาแป๊บเดียวลูกยายไปซื้อน้ำปลา
ไปต่อแบงค์ แล้วจิบ่ได้ไปจักเที่ยจอดหน้าจอดหลังจอดน้ำบ้านแล้วก็เอากูไปส่งบ้าน ไปกันเด้อวัน
เด้อเด้อมาเต็มเลยมาเต็มเลย
มาแล้วเนาะ